นิยายวายเรื่อง หอมกลิ่นโอเมก้า และเบต้าหมายเลขเก้า ตอนที่ห้า กลิ่นชาและหมอกยามเช้า เสิ่นอวี้เฉินยังคงจับข้อมือเขาไว้แน่น ความเย็นจากฝ่ามืออีกฝ่ายตัดกับความร้อนผ่าวที่แล่นไปทั่วร่างของจางเฟิงอย่างชัดเจน โลกข้างนอกเงียบงันลง เหลือเพียงเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นกระหน่ำ ดวงตาคมของอวี้เฉินกวาดมองใบหน้าของชายชุดกาว ราวกับจะถอดรหัสทุกความรู้สึกของเขา คุณหน้าแดงขึ้นทุกที แถมยังหายใจถี่ เสียงทุ้มต่ำขยับชิดขึ้นเพียงครึ่งก้าว ผมช่วยคุณได้นะ จางเฟิง เม้มริมฝีปากแน่น ความคิดกำลังตีกันให้วุ่น ฮีทเหรอ ไม่ มันไม่ควรเกิดขึ้นได้นี่ เขาใช้ยากดอาการตลอด ไม่มีทาง แต่ร่างกายกลับทรยศต่อเขาอย่างสิ้นเชิง ปล่อยนะ เขาพูดเพียงคำเดียว แต่แรงกดของข้อมืออีกฝ่ายกลับไม่ขยับแม้แต่น้อย เสิ่นอวี้เฉินโน้มตัวเข้ามาเล็กน้อย จนความร้อนจากลมหายใจปะทะแก้มของจางเฟิง กลิ่นของคุณหอมกว่าที่คิดแฮะ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความท้าทายอย่างชัดเจน นายเป็นแค่เบต้า อย่าเหิมเกริมนัก จางเฟิงพูดด้วยเสียงสั่นเล็กๆ เขาพยายามผละมือออกจากการควบคุมของอีกฝ่าย คนแซ่เซินยกยิ้มมุมปาก ก็จริง เบต้าอย่างผม จะมีปัญญาช่วยโอเมก้าที่กำลังฮีทอย่างคุณให้หายทรมานได้ยังไง คุณคงชอบฟีโรโมนของพวกอัลฟามากกว่าเบต้าธรรมดาที่ไม่มีกลิ่นฟีโรโมนอย่างผมอยู่แล้ว น้ำเสียงทุ้มต่ำของเขากระซิบใกล้ใบหู ดอกเตอร์จางกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเขากันแน่ ไม่ได้การแล้ว ต้องรีบกลับไปฉีดเซรุ่มอีกครั้ง ไม่งั้นแล้วก็ เขาคงไม่มีทางต่อกรกับเบต้าหมายเลขเก้าคนนี้ได้แน่ จางเฟิงต้องรู้ให้ได้ว่าคนแซ่เซินนั่นเป็นตัวอะไร ถึงจะดูเป็นแค่เบต้า แต่ก็ไม่เหมือนเบต้าธรรมดาเลยสักนิด ก่อนนายเบต้าหมายเลขเก้าคนนี้จะเข้าตรวจเพศรอง เขาจะต้องไม่อ่อนแอ ให้เสิ่นอวี้เฉินเห็นเด็ดขาด เสิ่นอี้เฉินนอนทอดกายอยู่บนเตียงในห้องกักกันที่คุ้นเคย วันนี้ไม่มีเสียงฝีเท้าของด็อกเตอร์จางเฟิงก้องอยู่ในทางเดิน ต่างจากทุกวันที่จางเฟิงจะมาเช็คอาการและเก็บตัวอย่างเลือดด้วยตัวเอง แทนที่จะเป็นหมอหนุ่ม เขาเห็นเจ้าหน้าที่เบต้าคนหนึ่งในชุดกาวสีขาวเดินเข้ามา เขาเลื่อนสายตาไปมองร่างสูงโปร่งที่เป็นเบต้าธรรมดาคนนี้ ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมอุปกรณ์เพื่อวัดชีพจรและเก็บตัวอย่างเลือด เหมือนที่ดร.จางก็เคยทำ ดร.จางเฟิง เข้างานสายอีกแล้วเหรอ เสิ่นอวี้เฉินถามอย่างสงสัย ราวจับผิดด็อกเตอร์หนุ่มจางเฟิงที่มักมาไม่ตรงเวลามาสองวันแล้ว เจ้าหน้าที่เบต้าคนนั้นยิ้มแห้งๆ แล้วตอบกลับ ดร.จางขอลาพักหยุดหนึ่งวันน่ะ เหมือนจะอ่อนเพลียหลังเกิดอาการฮีทขึ้นมา เสิ่นอวี้เฉินพยักหน้าก็ไม่ได้เอ่ยถามต่อ เขามองเจ้าหน้าที่เดินออกจากห้องกักกันอย่างระมัดระวัง ก่อนค่อยๆดึงโทรศัพท์ที่ซ่อนไว้ใต้เตียงขึ้นมา แล้วเปิดหน้าจอ ข้อความถูกพิมพ์ขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อนกดส่งไปหาคนปริศนาผู้หนึ่ง เสิ่นอวี้เฉินหยุดมองโทรศัพท์ด้วยแววตาลึกลับ จากนั้นเขาปิดหน้าจอและเก็บโทรศัพท์ลงที่เดิม ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเงยหน้าขึ้นมองกล้องวงจรปิดทั้งสี่มุมที่คอยจับตาเขาอยู่ เสียงประตูห้องคอนโดเปิดออก เหยียนจิ้นหาวก้าวเข้ามาพร้อมกับตะกร้าผลไม้ในมือ ผมได้ยินว่าคุณไม่ค่อยสบาย ก็เลยถือวิสาสะเข้ามาเยี่ยมโดยพลการ เขาพูดด้วยน้ำเสียงแฝงความเป็นมิตร แม้จะดูเป็นทางการอยู่บ้าง จางเฟิงพยักหน้าเล็กน้อย แม้เมื่อคืนจะมีไข้ขึ้นมาอีกแล้ว แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาก เพราะว่าเซรุ่มที่เพิ่งฉีดระงับอาการฮีทไป คุณไม่ควรอยู่ที่นี่นานนักนะ ช่วงนี้อารมณ์ของผมแปรปรวนง่ายกว่าปกติ เขาตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งงัน เจ้าหน้าที่เหยียนผงกหัว คล้ายเข้าใจดี แต่ยังไม่อยากกลับตอนนี้ ผมไม่ได้ตั้งใจจะอยู่รบกวน ดอกเตอร์จางให้นานนักหรอก แค่เพียงอยากรู้เรื่องของเบต้าหมายเลขเก้าที่อยู่ในห้องกักกัน จางเฟิงชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะอนุญาตให้อีกฝ่ายเข้ามานั่งในห้องรับรองแขก หัวหน้าทีมเหยียนอยากถามอะไรก็ถามมาเถอะครับ เบต้าที่ได้รับสารชีวภาพขนาดนั้น ในรายงานกลับระบุว่าเขาไม่มีปฏิกิริยาต่อสารอัลฟา X ยี่สิบสาม เอ เลย แม้จะผ่านมาแล้วสองสัปดาห์ ดอกเตอร์จาง คุณมั่นใจแค่ไหน ว่าเขาจะไม่กลายพันธุ์เป็นอย่างอื่น จางเฟิงมองหน้าหัวหน้าทีมเหยียนด้วยสีหน้าเรียบเฉย แม้ในใจเขาจะกำลังสั่นอยู่ เมื่อนึกถึงสิ่งที่คนแซ่เสินพูดเมื่อวาน ผมมั่นใจว่าเขาจะไม่กลายพันธุ์เป็นอย่างอื่น พรุ่งนี้เราจะส่งเขาไปตรวจเพศแฝงอย่างละเอียด อีกอย่างที่ผ่านมา การเก็บตัวอย่างเลือดของเขาก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงของเพศเบต้า ผมเป็นคนดูแลเบต้าคนนี้อยู่ตลอด ถ้าเขาเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่น โอเมก้าอย่างผม แล้วก็อัลฟาอย่างคุณ จะต้องได้กลิ่นเขาไปแล้วล่ะ จางเฟิงอธิบายในสิ่งที่เหยียนจิ้นหาวสงสัย ก็จริง หากถ้าเขาเปลี่ยนจากเบต้าไปเป็นอัลฟาระดับ เอส หรืออะไรที่อันตรายมากกว่านั้น ผมคงได้กลิ่นอย่างแน่นอน เสียงของหัวหน้าทีมเหยียนเรียบเย็นแต่แฝงแววมั่นใจ แต่ทำไมอยู่ๆ คุณถึงฮีทขึ้นมา ทั้งที่ปกติได้ยินข่าวว่าคุณไม่มีอาการฮีทมานานกว่าปีแล้ว เหยียนจิ้นหาวขมวดคิ้ว มองเขาราวกับกำลังพยายามอ่านความจริงที่ซ่อนอยู่ จางเฟิงนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบออกไปอย่างไม่ร้อนรน เพราะดื้อยาน่ะ เซรุ่มธรรมดาเอาไม่อยู่แล้ว พอเจอเบต้าที่ได้รับสารชีวภาพมากขนาดนั้น ก็อาจจะกระตุ้นได้เป็นเรื่องที่ปกติ เขาหลุบตาลงเล็กน้อย คล้ายไม่อยากให้คนตรงหน้าอ่านความรู้สึกจากแววตา วันนี้ผมก็เลยต้องขอลาป่วยหนึ่งวัน ดอกเตอร์จางชี้แจงทุกประเด็นอย่างเป็นธรรมชาติ แต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยช่องว่างที่ชวนให้สงสัย หัวหน้าทีมเหยียนจ้องใบหน้าซีดขาวของเขาอยู่นาน ริมฝีปากมิ้มแน่น ถ้าเป็นเพราะเหตุผลนี้ ผมก็พอจะวางใจได้ แต่ถ้าต้นตอมาจากเบต้าคนนั้นแล้วก็ ผมไม่ปล่อยมันไว้แน่ เช้านี้แดดอ่อนกว่าทุกวัน จางเฟิงตื่นขึ้นมาพร้อมภาพท้องฟ้าที่ครึ่งหนึ่งมืดครึ้ม อีกครึ่งมีแสงอาทิตย์ลอดเมฆลงมา เหมือนฝนจะตกในอีกไม่กี่ชั่วโมง อาการฮีทหายไปแล้ว ดูท่าเขาน่าจะไปทำงานได้ตามปกติ แต่ติดอยู่แค่อย่างเดียว กลิ่นฟีโรโมนที่ยังแรงไม่จางลงเลย ขนาดตัวเขาเองยังรำคาญกลิ่นที่เล็ดลอดออกมาโดยไม่รู้ตัว แล้วคนอื่นที่ได้กลิ่นจะรู้สึกยังไงกัน เดิมทีตั้งใจจะรอให้กลิ่นจางกว่านี้ก่อนค่อยออกไป แต่เช้านี้เขาได้รับข้อความจากเบื้องบน แจ้งว่าต้องส่งเบต้าหมายเลขเก้าไปตรวจเพศแฝง และงานนี้หากไม่มีผู้ดูแลอย่างเขาก็คงเป็นไปไม่ได้ ถ้าการตรวจเพศแฝงของเบต้าคนนั้นออกมาเป็นอัลฟาระดับ เอส ขึ้นมาแล้วก็ ความคิดนั้นทำให้จางเฟิงชะงักอยู่ครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายก็หยิบเสื้อคลุมขึ้นมาสวม ล็อกประตูบ้าน และขับรถตรงไปยังศูนย์วิจัย ฝนยังไม่ตก แต่เมฆดำเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆ แสงแดดที่เคยลอดเมฆก็ถูกกลืนหาย เหลือเพียงอากาศอึมครึมด้านนอก ทำให้อารมณ์ของผู้คนกลายเป็นสีเดียวกับท้องฟ้าไปแล้ว เมื่อมาถึง เขาก้าวผ่านประตูตรวจสอบหลายชั้น กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อผสมกลิ่นโลหะของเครื่องมือ ทำให้บรรยากาศเย็นชืดจนชินไปแล้ว ไม่นาน ดอกเตอร์จางเฟิงก็เห็นหัวหน้าหน่วยความมั่นคง เหวียนจิ้นหาว เดินเข้ามาพร้อมลูกน้องหลายคน หมอจาง เหวียนจิ้นหาวเอ่ยทักด้วยน้ำเสียงทุ้มนิ่ง สายตาคมกริบกวาดมองเขาขึ้นลง ราวกับกำลังค้นหาหลักฐานบางอย่างบนใบหน้าที่ซ่อนอยู่หลังแว่นกรอบเงิน หัวหน้าเหยียน จางเฟิงพยักหน้ารับ สบตาอีกฝ่ายเพียงชั่วครู่ ก่อนจะเบือนสายตาไปยังห้องตรวจด้านใน หน่วยความมั่นคงมาที่นี่ทำไมเหรอครับ จางเฟิงถามเขา ผมได้รับคำสั่งให้มาคอยควบคุมสถานการณ์น่ะ เผื่อเกิดมีปัญหา จะได้จัดการทันที เหยียนจิ้นหาวตอบเสียงเรียบ พวกเขามาที่นี่เพื่อรอดูผลตรวจเพศแฝงของเบต้าหมายเลขเก้าอย่างใกล้ชิด ราวกับคาดการไว้แล้วว่า ผลลัพธ์ในครั้งนี้อาจบานปลาย กลายเป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศ ดอกเตอร์จาง อาการของคุณเป็นอย่างไรบ้างครับ จางเฟิงไม่ตอบทันที สีหน้าเรียบนิ่ง ราวกับกำลังชั่งใจ ก่อนเอ่ยสั้นๆ ก็ดีครับ แค่กลิ่นฟีโรโมนของผมมัน ไม่ต้องบอกก็รู้ เหยียนจิ้นหาวแทรกขึ้นทันควัน มุมปากยกยิ้มบาง กลิ่นชาเขียวของคุณลอยมาแต่ไกลเชียวนะ จางเฟิงถอนหายใจเบาๆ ถ้างั้นผมขอตัวก่อน อยู่ที่นี่นานอาจปล่อยกลิ่นไปรบกวนลูกน้องของคุณเปล่าๆ อัลฟาพวกนั้นน่ะ ได้กลิ่นโอเมก้ามาจนชินแล้ว หัวหน้าเหยียนตอบ แต่สำหรับด็อกเตอร์จางอาจจะดูแปลกใหม่ไปหน่อย ก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นหรอกครับ คุณไม่ต้องคิดมากหรอก มือหนาของหัวหน้าทีมเหยียน เอื้อมไปแตะเบาๆที่ลาดไหล่ของด็อกเตอร์จางเฟิงเป็นการปลอบใจ ขอบคุณมากนะครับ จางเฟิงเอ่ยสั้นๆ ก่อนผละตัวออก ผมขอตัวไปทำงานก่อน จางเฟิงรีบเดินเข้าไปในห้องทำงานส่วนตัว คว้าเสื้อกาวสีขาวที่แขวนอยู่บนราวมาสวมอย่างคล่องแคล่ว ก่อนสั่งผู้ช่วยในทีมให้รีบเตรียมห้องตรวจเพศแฝงบนชั้นสิบให้พร้อม ก่อนจะเดินตรงเข้าไปยังห้องกักกันพิเศษระดับห้า เสียงรองเท้ากระทบพื้นเรียบเย็นดังก้องในโถงทางเดินยาว จนกระทั่งเขาหยุดอยู่หน้าประตูโลหะสีเข้ม เขาหยิบบัตรประจำตัวขึ้นมาแตะกับแผงสแกน เสียงสัญญาณดังขึ้นสั้นๆ ก่อนประตูจะเลื่อนเปิดออก เสิ่นอวี้เฉินนั่งอยู่บนเก้าอี้ด้านใน แสงไฟสีขาวจากเพดานตกกระทบเสี้ยวหน้าคมชัดของเบต้าหมายเลขเก้า ทันทีที่จางเฟิงก้าวเข้าใกล้ เสิ่นอวี้เฉินก็ได้กลิ่นฟีโรโมนชาเขียวอุ่นละมุนที่ผสมอยู่ในอากาศ พร้อมกับภาพฟีโรโมนสีเงินจางๆ ลอยคลุมรอบตัวหมอหนุ่มแว่นกรอบเงิน ทว่ากลิ่นที่ติดตัวดอกเตอร์จางมาวันนี้ กลับไม่เหมือนเดิม ยังมีอีกกลิ่นหนึ่งที่แทรกอยู่ในฟีโรโมนของเขา กลิ่นอัลฟาเข้มๆ ผสมผสานลอยคลุ้งอยู่รอบตัวของดอกเตอร์จางเฟิง ดวงตาของเสิ่นอวี้เฉินหรี่ลงเล็กน้อย สายตาเยียบเย็นกวาดมองตั้งแต่ปลายเสื้อคลุม จนถึงแว่นกรอบเงินบนใบหน้าของอีกฝ่าย เขาไม่ได้พูดอะไรในทันที แต่เพียงเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ นิ้วเรียวยกขึ้นเคาะโต๊ะโลหะเป็นจังหวะช้าๆ ราวกับกำลังไตร่ตรอง ว่าเพราะเหตุใดกลิ่นอัลฟานั่นถึงติดมากับจางเฟิงได้ ดอกเตอร์จาง คุณลางานไปแค่วันเดียว พอกลับมาก็มีกลิ่นอัลฟาติดตัว เล่นเอาซะผมแทบอ้วกเลย โปรดติดตามตอนต่อไป ฟังแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องนิยายวาย Style mimin ด้วยนะคะ